สำนักงานปปช โดยคณะกรรมการปปช ได้เห็นชอบและอนุมัติให้สำนักงานส่งเสริมและบูรณาการการมีส่วนร่วมต้านทุจริต ร่วมกับสำนักงานปปชประจำจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด และสำนักงานปปชภาค หนึ่งถึงเก้า ร่วมกันดำเนินโครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต อย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนสามารถสร้างกลไกการรวมตัวที่เข้มแข็งของภาคประชาชน ในนามชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตทั่วประเทศ โดยมีการขับเคลื่อนกิจกรรมร่วมกันทั้งในการขยายเครือข่าย เพื่อสร้างกลุ่มคนหรือคณะบุคคลที่มีความรู้และตระหนักถึงภัยอันตรายจากการทุจริต ตามโมเดลสตรอง และการรวมตัวกันต่อต้านทุจริตด้วยการไม่ยอม ไม่ทน ไม่เฉย ร่วมกันเคลื่อนไหวผลักดัน เพื่อนำประเด็นปัญหาไปสู่การแก้ไขด้วยพลังของภาคประชาชน กิจกรรมดังกล่าวภายใต้โครงการสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต ที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง และสร้างกระบวนการที่เป็นรูปธรรมในการจับตามองและแจ้งเบาะแสของภาคประชาชน กลายเป็นปรากฏการณ์การสร้างกระแสสังคม ที่ไม่ทนต่อการทุจริตไปทั่วประเทศ ดังนั้นกระบวนการในการจับตามองและแจ้งเบาะแสของภาคประชาชน จะเป็นเครือข่ายการเฝ้าระวัง และตรวจสอบที่เข้มแข็งได้ จะต้องมีองค์ความรู้รอบด้าน และมีแหล่งรวบรวมจุดเรียนรู้ในชุมชนเข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ภาคประชาชนเข้าถึงความรู้ให้ได้มากที่สุด อันเป็นทุนสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ของชุมชนต่อไป จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้สตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตขึ้น เพื่อสนับสนุนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ตามมาตรา สามสิบสาม แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประกอบกับยุทธศาสตร์ชาติ ประเด็น ยี่สิบเอ็ด การต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ ศูนย์การเรียนรู้สตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต จึงเป็นเสมือนศูนย์รวบรวมแหล่งเรียนรู้ในชุมชนเข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นระบบ เพื่อให้คนในชุมชนได้เข้าถึงความรู้มากที่สุดและเป็นที่ให้บริการข้อมูล ความรู้และองค์ความรู้ที่รวบรวมมาจากหน่วยงานที่มีหน้าที่และอำนาจโดยตรง และแหล่งความรู้อื่นๆ ที่อยู่ในชุมชน เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชน เครือข่าย ได้พบปะพูดคุย หรือจัดกิจกรรมอื่นๆ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ และความเข้มแข็งของคนในชุมชน ในการสร้างวัฒนธรรมที่มีค่านิยมสุจริต นอกจากนั้นยังเป็นที่เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ข่าวสารและความเคลื่อนไหวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต อันเป็นทุนสำคัญในการสร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้ของชุมชนต่อไป แนวคิดและการประยุกต์การใช้โมเดล STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต พัฒนาโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์มานีชัยธีรานุวัฒน์สิริ มุ่งปลูกฝังวิธีคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตัว และผลประโยชน์ส่วนรวม ไปสู่แนวคิดโมเดล STRONG ประกอบไปด้วย S Sufficiency ความพอเพียง ความพอเพียงต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งของมนุษย์ แม้ว่าจะต่างกันตามพื้นฐาน แต่หากตั้งอยู่บนความมีเหตุผล ไม่เบียดเบียนตนเอง ผู้อื่น และส่วนรวม ความพอเพียงดังกล่าว จึงเป็นภูมิคุ้มกันให้บุคคลนั้น ไม่กระทำการทุจริต T Transparent ความโปร่งใส ต้องปฏิบัติงานบนฐานของความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ดังนั้นจึงต้องมีความโปร่งใสในการปฏิบัติตามระเบียบ ข้อปฏิบัติ กฎหมายด้านความโปร่งใส ซึ่งต้องให้ความรู้และการตื่นรู้ R Realize ตื่นรู้และตระหนักรู้ ถึงรากเหง้าของปัญหาและภัยร้ายแรงของการทุจริต และประพฤติมิชอบ ความตื่นรู้จะบังเกิดเมื่อได้พบเห็นสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการทุจริต ย่อมจะมีปฏิกิริยาเฝ้าระวัง ไม่ยินยอมต่อการทุจริต O Onward มุ่งสู่ความเจริญ มุ่งพัฒนาและปรับเปลี่ยนตนเอง และส่วนรวมให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน บนฐานความโปร่งใส พอเพียง และร่วมสร้างวัฒนธรรมสุจริตให้เกิดขึ้น อย่างไม่ย่อท้อ N Knowledge มีความรู้ บนฐานความรู้ที่เกี่ยวกับภัยทุจริต มีความรู้ความเข้าใจ สามารถนำความรู้ไปใช้วิเคราะห์ สังเคราะห์ ประเมินสถานการณ์การทุจริต และผลกระทบต่อตนเอง และส่วนรวมอย่างถ่องแท้ การแยกแยะผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม มีความสำคัญยิ่งต่อการลดการทุจริตในระยะยาว G Generosity ความเอื้ออาทร มีความเอื้ออาทร มีเมตตา มีน้ำใจต่อกัน บนพื้นฐานของจิตพอเพียงต้านทุจริต ไม่เอื้อต่อการรับหรือให้ผลประโยชน์ต่อพวกพ้อง โดยสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วม และบ่มเพาะองค์ความรู้สู้ทุจริต ผ่านศูนย์การเรียนรู้ STRONG จิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดลพบุรี ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเป็นศูนย์กลาง ในการเชื่อมประสานให้องค์ความรู้ต่างๆ แพร่กระจายไปทั่วทั้งชุมชน ซึ่งก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงกับชุมชน ทั้งในระบบวิธีคิด วิธีปฏิบัติ และวิธีการให้คุณค่าสิ่งต่างๆ ในมุมมองที่กว้างไกลกว่าเดิม เป็นการสร้างรากฐานความเข้มแข็งให้แก่ชุมชนอย่างแท้จริง